หนึ่งภาพล้านความหมาย เบิร์ดรักสุดท้าย ผู้เคียงข้างแตงโม นิดาถึงวินาทีนี้ เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงไม่น้อย กับการจากไปอย่างกระทันหันของนักแสดงสาวคนเก่ง แตงโม นิดา พลัดตกเรือจมแม่น้ำใต้สะพานพระรามเจ็ด ระหว่างล่องเรือไปกับเพื่อน ช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะพบร่างเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ และหนึ่งในนั้นก็คือเบิร์ด แฟนหนุ่มของแตงโม หลังทราบข่าวก็ออกตามหา ลงพื้นที่ตลอดเวลาจนแทบไม่ได้นอน จวบจนวินาทีที่พบร่าง เบิร์ดก็ยังไม่ห่างจากร่างของแตงโมไปไหน ล่าสุดโลกออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพวินาทีที่เบิร์ดแฟนหนุ่มร่ำไห้ ก้มลงกอดร่างของแตงโม นิดา ขณะที่เตรียมนำร่างไปชันสูตร ต้องบอกเลยว่าเบิร์ดคือรักสุดท้าย และเป็นความรักที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของแตงโมเลยก็ว่าได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com